กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมดัง LUMIAIR นะครับผมนะ ในคลิปนี้นะครับผมมาเล่นไบรท์ในตำแหน่ง เอ้ยไม่ใช่ไบรท์ <laughs> มาเล่นทาชินะครับผมนะ ในตำแหน่งของ support นะครับผมนะ ก็ได้เล่น support อีกเช่นเคยนะครับนะ มีคนแย่งป่าผมอีกแล้วอะครับ ผมก็เลยมาเล่น support ละกันนะ กับเซต item ที่ผมเจอมานะครับผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับนะ ก็จะเป็นดาบแดงกับเกาะอะไรสักอย่างนะครับ ที่คนเขาไม่ออกกันนะครับผมนะ ผมก็น่าจะขึ้นไว้ในคลิปแล้วนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะเห็นกันเรียบร้อยนะครับผมนะ rune จอร้อยนะครับพลังแฝงก็แล้วแต่ นะครับผมแต่เกมนี้ออกจะออกเป็นพลังแฝงโล่นะครับผมนะแต่ส่วนมากผมก็จะออกโล่ทุกคลิปนะ พลังแฝงของทาชินะครับผมนะ ก็เราก็เอ้ยโอ้โห นี่มัน combo บอดุมนาตยาโคตรแรงไปละครับ โอ้แรงจริงนะบอดุมยกไปนาตยานี่นะครับผมนะ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมนะ เฮียผมโดนทีครึ่งหลอดเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าเกือบตายนะครับผม โอเคเรารีเลือดเราไปช่วย คราเฟนี่ป่านะครับผมนะเดี๋ยวมาช่วยมันฟาร์มสักหน่อยละกันนะ เพราะว่า กว่ามันจะฟาร์มเสร็จก็นานอะโอเค นะครับผม แล้วก็ช่วยฟาร์มไปนะครับ step เดิมนะครับผมนะ ตอนนี้ผมน่าจะต้องออกทอยนะครับผมว่ารู้สึกว่ามันจะน่าจะแรงนะครับผมนะ เพราะว่ามีทั้งซิลมีทั้ง mage ฝั่งนู้นนะครับผม ก็ถ้าทุกคนไม่เจอ mage แรงๆก็จะออกเป็นเกาะไอ้นั้นก็ได้นะครับ Shield of Loss หรือไม่ก็เกาะเขียวหรือ แล้วแต่สไตล์นะครับผมนะ ก็ออกเป็นเกาะแนวๆเกาะนั่นแหละหรือไม่ก็โอนีอาร์ออกเป็นฟอสเคปก็ได้ฟอสเคปก็ดีนะครับผมนะสำหรับเปลี่ยนจากทอยนะครับผมนะ โอเคจังหวะนี้การ ulti มาหนึ่ง step นะครับผมช้าไปหนึ่ง step นะครับผมไม่โดนใครเลยนะครับโอ้เห็นแล้วท้อ <laughs> นะครับผมนะ มันไปอย่างไวเลยอ่ะ นะครับผม ตอนนี้ผมน่าจะออกเป็นล้างนะครับ ไม่ออกล้างออกเกาะนะครับผมว่าแล้วแต่สไตล์นะครับผมนะ แล้วก็แล้วแต่เกมด้วยแหละนะครับผมนะ บางทีตัว stun มันเยอะนะครับผมเราก็ต้องออกล้างไว้ช่วยเพื่อนนะครับผม นะส่วนของ roam เนี่ยเราจะออกเป็น roam damage roam เลือดก็ได้นะครับผมนะแต่ตอนนี้ผมอยากออกเป็น roam เลือดละกันนะ เพราะว่าอยากเน้นถึกๆไงเพราะว่ารู้สึกว่า เราโดนนาตยาเบิร์ทีเราก็จะหายไปพิ้วพุ่งแล้วนะครับผมนะ จังหวะนี้มานะครับผม โอ้โหซิล ulti มาอย่างนี้นะครับมาดิครับซิลเกม stack ครับอ้าวเรียบร้อย นะครับผมเลือดแตกเดียวนะครับผมเอาบอลดุ้มก็ได้นะครับตีตีเรียบร้อยได้แตกนะครับผมจังหวะนี้ชาร์จ เรียบร้อยมาครับผมปั๊บ ulti มาหนึ่ง step ตุ้มตีตีเฮ้ยนาตยานะครับผมชาร์จหนึ่ง step ตุ้ม flicker โอ้โหมันก็ flick เหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับผมไม่ได้ก็ไม่ได้นะโอเคได้เป็นในส่วนของ item แล้วนะครับผมนะ โอเคตอนนี้มา เอ้ยบอดุมบอดุม บอดุม เราก็พยายามไอ้นี่ป้าป้องกันป้าไว้นะครับผมนะ ชาร์จเป็น step ตุ้ม ulti เป็น step ตุ้ม ตี ตีนะครับผมนะสำหรับทางของทาชินะครับผม ตุ้มชาร์จเป็น step นะครับผมไปแล้วกูไปแล้วนะครับผมนะ ว่าไงเซลนะครับ ถ้าเราได้ stack เนี่ยเราสู้ไหวนะครับผมนะแต่ เราถอยไปก่อนละกันนะนะครับผมนะ โอเคนะครับผมตอนนี้ เกมออกมาเคลียร์กลางนะครับตอนนี้กลางค่อนข้างที่จะแห้งกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็พยายามอย่าทิ้งกลางบ่อยนะครับผมว่าการทิ้งกลางเนี่ยเป็นที่ไม่ดีเอ้ยสวยสวยโอ้ผมกดตีไม่ทันว่ะแม่งมันกดได้ตอนนี้ ชาร์จใน step ชาร์จ ตุ้ม flicker เออ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเคนะผมนะมาดิครับมานี้จังหวะนี้ชาร์จใน step ตุ้ม มาดิครับตีตีตีเราเปลี่ยนดาบนะครับผมตอนที่เรากดตีเสร็จนะครับแล้วก็ตีนะ อ้าว วัดเหนอจะสู้เหลอมานะครับผม โอเคนะครับผมนะพวกเลยเราก็จะถึกแล้วก็เราก็จะมี damage ด้วยนะครับผมนะสำหรับเซตนี้นะ แล้วก็ยืนค่อนข้างนานเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ Tachi เนี่ยเป็นตัวที่ออกแนว ถึกๆก็แรงนะครับนะว่า true damage มันค่อนข้างแรงนะครับผมนะ มาดิครับ เอาแรด ต่อยไม่ได้ละมึงไอ้เว้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาเอาเพื่อนเอ้ยมาช่วยเพื่อนมาเอามังกรนะครับผมนะ โอเค นะครับผมว่าเกมเราเนี่ยเอ้ยป้าเราเนี่ยเป็นคาเฟนี่ตัวตึงนะครับผมนะบางเชียบเลยนะครับผมนะ โอเคได้มังกรแล้วนะครับผมนะจะไปช่วยเพื่อนตรงนั้นซะหน่อยนะครับ ไฮยาเตะเราตายไปแล้วนะครับ มา ตีอาติมหนึ่งสเต็ป ชาร์จตุ้มเรียบร้อยไปไหนไปไหนเพื่อนไปไหนปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะผมออกทอยนะครับเกมนี้นะ มาดิครับ แต่แนะนำถ้าเจอตัวเวทไม่แรงมากออกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมนะ แต่ฟอสเคปก็ดีนะสำหรับผมรู้สึกว่าชอบฟอสเคปนะครับมันไล่ฆ่ามันดีนะสำหรับท้ายของฟอสเคปนะ โอเค พอเกมนี้เนี่ยนาตายามันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันแรงเกินไปนะครับผมนะ โอ้แต่แรดเราก็เล่นโอเคเลยนะครับผมนะ เอามาซอยป้อมหน่อยละกันนะ ปั๊บ นะครับผมนะ เฮ้ยโอ้โหโดนข้างอย่างงี้ครับผม ปั๊บอาร์ติมิกสเต็ปตุ่มชาร์จ บุ้มไม่โดนใครเลยนะมั้งนะเมื่อกี้ นะครับผมนะ ปึ๊บ มาดีบอดุม เซล โอ้โหผมเล่นโคตรห้าวเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวกลับมากับช่องก่อนแล้วกันนะจะตุยเอานะครับผมนะ โอเคจังหวะนี้มาแล้วนะครับผมนะ มาเลยครับตีเก็บแตก นี่นะครับผมนะ ยัดมาก่อนนะครับผมนี่ว่าดังขังไปนะครับ อัมตีเรียบร้อยตีนะครับผมเมื่อกี้ผมน่าจะตีนะเมื่อกี้น่าจะสวยนะครับโดนน่าจะเยอะอยู่ นะครับผมนะ รอสักหน่อยนะครับ ปั๊บ อาติมในสเต็ปตุ่มมาดิครับเมด ชาร์จเฮ้ยฟิกนะมึงไม่งั้นน่าจะโดนป้าทีเดียวหายไปแล้วนะครับสำหรับนาตยานะ โอเค นะครับผมนะ มาดิครับบอดุมนะครับผมนะ ก็ทาชิเนี่ยก็เป็นตัวที่เล่นโลมค่อนข้างโอเคนะครับผมนะเล่นแบบใส่บูได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ damage ก็มีนะ แล้วก็ช่วยเพื่อนเอา dark ไปแล้วกันนะครับผมนะ คาเฟนี่ก็ไม่เอาห้าอะไรเลยนะครับผมเคลียร์แต่ object นะครับผมนะ โอเคนะครับผมเอาเฮ้ยนาตยาเพื่อน love ตุ่มนะครับผมนะซักตัวเถอะ ตุ่มเรียบร้อยนะครับผมนะ เอาเฮ้ยไฮเต้เมื่อกี้กูช้าดูไม่เห็นเหรอนะ ดังละเสียใจจริงๆสำหรับทางของไฮเตะนะครับผมนะที่รับกูไปนะครับ เดี๋ยวเราก็รอขอแล้วกันแล้วครับผมนะ เครื่องเล่นโลมก็ ไม่ได้รวยมากอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการเล่นโลมนะครับเรียบร้อยเราได้เกาะเทพอัศนีวิบากแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผม แล้วก็ช่วยเอาคาเฟนี่เอามังกรล่อที่รัดแฟดนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เรา จัดไป6ตาย1แล้วก็ assist 10นะครับผมนะเป็นอะไรที่โอเคอาร์ติมิสเต็ปนะครับผมชาร์จโอ้โห คาเฟนี่อีกแล้วนะครับผมนะ มาดิเพื่อน ยัดมาหนึ่ง step คือไม่มีใครกล้าครับผมอะครับตอนนี้ผมแบบเป็นตัวตึงนะครับผมนะ เป็น the last boss นะครับนะโอ้โหมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะสำหรับทาของนาตยานะครับผมนะ ไม่เพราะผมเอารูนเจาะร้อยมาหรือเปล่านะครับตัวก็เลยค่อนข้างบางนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเจาะร้อยนะครับผมมันจะได้แรงแบบว่าตีทีละตุ้มนะครับผมนะ หายไปทั้งแมปอะไรอย่างเงี้ยครับนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราอยากได้กลางเอาเรื่องนะโอเคได้กลางเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ได้กลางก็อะไรเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผมนะ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ช่วงเช้านะครับผมนะ ก็ มาเช้ามาก็ทำคลิปเลยนะครับผมมาเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับผมตุ้มหนึ่ง step ชาร์จตุ้มเฮ้ยทำไมมีแต่คนหลบช้าผมได้วะ หลบไม่ได้เนี่ยน่าจะตุยหมดนะครับผมนะโอ้โหกดโลกดเลยนะครับผมนะแม่งกูตายนะครับผมนะ ชาร์จไปหนึ่ง step อ้าวมีชาร์จด้วยเหรอ <laughs> ตอนแรกนึกว่าไม่มีชาร์จนะครับผมนะ โอเคน่าจะจบแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผม ตอนนี้แล้วก็ค่าเป็น6นะครับตาย1 assist ไป11นะครับผมนะสมกับเป็น roam ที่ดีนะครับผมนะ โอเค ulti มัน step ตูมเรียบร้อยนะผม เรียบร้อยฮะเตะได้อีกแล้วนะผมนะ <laughs> ตอนนี้เรา assist ไป16แล้วนะผมนะ โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในคลิปหน้าเล่นตัวอะไรติดตามชมกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย